สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
I love Japanese
I love Japanese วันนี้นะคะเราจะมาพูดเรื่อง
口説きの NG セリフ集
คำพูดต้องห้ามเวลาจีบสาว จะมีประโยคอะไรบ้างเรามาดูกันเลยประโยคแรกอะไรคะคุณทากะ
ครับ 可愛いってよく言われるでしょ。可愛いってよく言われるでしょ。
มีคนบอกบ่อยสิว่าน่ารัก รู้สึกยังไงคะ
ค่ะ
คาซึมิจัง
ค่ะรู้สึกค่ะ
ถ้าเกิดมีคนมาบอกอย่างนี้รู้สึกยังไงคะ
ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะแต่แล้วแต่ วิธีบอก
อ๋อแล้วแต่วิธีพูดดีใจเหรอ
พูดวิธีพูด ค่ะใช่ ดีใจค่ะ
นี่ยังไงครับ
ค่ะ
อ๋อ
อันนี้ยังไงครับว่าคาซึมิจัง可愛いってよく言われるでしょう。
<laughs> อันนี้น่ากลัวละ
ไม่เอาน่ากลัว
<laughs>
อันนี้
น่ากลัว
แล้วแต่วิธีชอบนะและวิธีพูดใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือ ผู้หญิงญี่ปุ่นบางคนนะที่เขาทำ survey มาบอกว่าไม่ชอบประโยคนี้แต่สำหรับคาซึมิจังโอเคใช่ไหม
ใช่โอเคค่ะแต่ คาวาอิเนี่ยน่ารักนะคะดีกว่าค่ะ
น่ารักดีน่ารักนะคะคาวาอิเฉยๆดีนะคะไม่ต้องมีเดโช
<laughs> ใช่ใช่ใช่ ใช่
นะคะเดโช
ใช่
แบบว่าโยคุยว่าได้ดูเดโชก็คือเหมือนว่ามีคนมาบอกว่าน่ามีคนมาบอกบ่อยแล้วสินะคะว่าน่ารักเนี่ยก็คือไอ้ประโยคหลังไม่ต้องนะคะบอกชมว่าน่ารักเฉยๆดีกว่านะคะคุณทากะเคยพูดไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมไม่เคยครับ
โอ้จริงเหรอคะ
<laughs>
แหม
มีแต่เคยบอกแต่คนเดียวนะครับ
โอ้
อ๋อจริงๆแล้วคือภรรยาดูอยู่
อ่าอ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะก็อย่างนี้เป็นต้นนะคะก็คือพูดว่าคาวาอิเฉยๆก็พอนะคะน่ารักไม่ต้องพูดเยอะเกินไปนะคะ
อืม
อ่าใช่
ว่า แบบเหมือนว่ามีคนมาบอกบ่อยแล้วสิว่าน่ารักอย่างนี้ค่ะไม่อย่าพูดดีกว่านะคะประโยคที่สอง
好きだよ。いや、嘘じゃないって。好きだよ。いや、嘘じゃないって。
ค่ะแปลว่า ชอบนะเฮ้ยไม่ได้โกหกชอบนะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ
ปักหวานหรือเปล่าคะ
<laughs> คาซึมิจังรู้สึกยังไงคะถ้าเกิดมีคนมาพูด
อ่าไม่ค่อยชอบ
ประโยคนี้
อ่ะ
ค่ะ
รอทำไมอ่ะก็คือเขาพยายามจะบอกไงว่าเฮ้ยจริงจังนะไม่ได้โกหกนะชอบจริงๆอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 อ่าไม่ใช่พูดจริง
คิดว่า
คิดว่าไม่ใช่พูดจริงเล่น
ไม่ได้พูดจริงๆพูดเล่น
พูดเล่น
รู้สึกกันไม่ใช่โกหกนะก็เลยรู้สึกโกหก
อ๋อใช่ไหม
ใช่ไหม
<laughs>
ใช่ไหมเข้าใจละพอคุณทากะพูดอย่างนี้คือเหมือนว่าบอกเขาไม่ได้โกหกนะยิ่งไม่เชื่อเหมือนรู้สึกว่าโกหก
ต่อไปนะครับ彼氏いるの？俺とかどう
ค่ะ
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 บอกว่า มีแฟนไหมผมเราเป็นไง
อ่าใช่อ๋อรู้สึกยังไงคะ <laughs>
รู้สึกยังไงคะ รู้สึกยังไงอะคะ ก็มันรู้สึกแบบเหมือนโดนลุกเกินไปอะนิดนึงอะเนาะรู้สึกเหมือนว่า
อืม ค่ะ
เหมือนเสนอตัวเองมากเกินไปใช่ไหมนิดนึงเนาะก็แล้วแต่คนถ้าเกิดเป็นคนที่ชอบถ้าเป็นคนที่ชอบเราก็อุ๊ย
อืม เออใช่ใช่ ค่ะ วิใช่
<laughs> แต่ถ้าเกิดเป็นคนที่มาจีบแล้วเราแบบไม่ได้ชอบเนี่ยมาพูดแล้วผมล่ะแล้วผมล่ะเนี่ยมีคนที่ชอบหรือยังเนี่ยผมไงผมไงอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ
ใช่ ค่ะ
อื
อืม
มนะ
รู้สึกว่า
ใช่
โดนจีบใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ผู้ชายญี่ปุ่นอ่ะไม่ค่อยจีบ
เออไม่จริง
ผู้หญิงแบบลุกๆใช่ไหมคะไม่ค่อยจะเซไม่ในหรือ
อ่า
ใช
ใช่ไหม
แล้วแต่คนใช่ไหมถ้าไม่จริงนะถ้าจริงๆจีบแต่ว่าเล่น
่ อืม
จีบเล่น
จีบเล่นเล่นเล่นนะครับก็จะน่าจะมีคนบอกแบบนี้นะครับ
ๆถ้าจีบเล่นๆก็จะพูดประโยคนี้ใช่ไหม
อืม
อืมใช่น่าจะใช่
คือที่มายเคยเห็นนะเหมือนว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ผู้ชายอ่ะจะไม่ค่อยจีบเหมือนผู้ชายไทยผู้ชายไทยจะค่อนข้าง
อืม
รุกนิดนึงใช่ไหมผู้ชายญี่ปุ่นจะเรียบร้อย
อืม
ไม่ค่อยจีบกับคนที่ชอบจริงๆแต่ถ้าเกิดคนที่เล่นๆเนี่ยก็คือจะพูดอารมณ์หวานเนี่ยเหมือนรุกนิดนึง
อืม อืม
จริงๆแล้วถ้าเขาก็แสดงบอกใช่ไหมบอกแสดงนะครับก็จะอายนะครับ ไม่ค่อย
อาย
อ๋อ
พูดแบบนี้นะไม่ใช่ใช่
หรอแล้วคุณทากะเวลานั่นพูดยังไงคะเวลาจีบ
ค่ะ
ไม่รู้ครับ
ไปเป็นความรู้เนี่ยก็คือผู้ชมใช่ไหมก็อยากจะทราบใช่ไหมคะว่าปกติผู้ชายญี่ปุ่นเขาจีบผู้หญิงเนี่ยเขาจะใช้คำพูดอะไรก็ซังโกใช่ไหมบอกว่าเป็น
อ่า
ค่ะ
ใช่ไหมอยากรู้ใช่ไหม
พวกยังไงก็ บอกตรงนะครับถ้าชอบก็ชอบ
อ่ะเราไม่จีบก่อนละคะ
อืม
<laughs> กำลังคุณทัก
จำไม่ได้นะครับจำไม่ได้จำไม่ได้
ไม่สมมุติไงไม่ใช่จำไม่ได้สมมุติไงอยากรู้เฉย
เออ เออสมมตินะครับสมมติก็ชอบ ก็น่ารักก็น่ารักมากเลย
ๆอ๋อ
กำลังสนใจอยู่นะ
คือบอกตรงๆเลยอะคะไม่มีจีบแบบว่าส่งสัญญาณก่อนเหรอไม่มี
ใช่ใช่ อืมผมไม่ค่อย ผมไม่เก่งนะแต่บอกตรงง่ายกว่า
อ๋อ ไม่เก่ง อ๋อก็คือเห็นปุ๊บถ้าชอบก็บอกเลยไม่มีมาจีบก่อนอะไรอย่างงี้มายก็เห็นนะสังเกตคนญี่ปุ่นน่ะผู้ชายอ่ะแบบคุณทากะเยอะเนาะคือเหมือนเจอเราชอบก็ชอบเลยไม่ค่อยมาจีบแบบเอาใจเท่าไหร่เนาะ
อืม อืม อืมน่าจะคนญี่ปุ่นก็ไม่เก่งหรือเปล่า
จีบไม่เก่ง
<laughs> ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
อืม
ต่อไปนะครับ今まで出会った女性の中で一番だよ。
最高だぜ。
<laughs>
ยังไงยังไง
ค่ะตั้งแต่ รู้สึกว่
อ๋อ
ยังไงครับ
าคุณทากะบอกว่าประโยคเมื่อกี้นะคะแปลว่าตั้งแต่เจอมาเนี่ยเธอเนี่ยเป็นที่หนึ่งเลยนะแต่
ค่ะ
ไม่ไม่
ในกรณีนี้
ไม่เคยบอก
เวลาเจอครั้งแรกไม่เอาค่ะใช่แต
อ่า
เหรอ่ ถ้าคบกันแล้ว
เจอ เจอบ่อยๆก็บอกให้
อืม อืม
ได้ค่ะดีใจมากค่ะค่ะ
อ๋อดีใจ ก็คือคาซึมิจังบอกว่าถ้าสมมติตอนจีบอยู่มาพูดอย่างนี้เรารู้สึก ไม่ชอบใช่ไหมคะ
ใช่ไม่ชอบค่ะ
แต่ถ้าคบกันแล้วก็โอเค
ใช่
ครับ
อืม <laughs> มีคนพูดอย่างนี้ด้วยเหรอคุณทากะผู้ชายญี่ปุ่นมีคนพูดไหมประโยคนี้ทำไมเขาถึงอยู่ใน
อืม
list เนาะ
ถ้าผมผู้ชายไม่รู้นะผู้หญิงรู้สึกไม่รู้นะครับแต่ว่า
ผู้ชายเจ้าชู้
ถ้าผู้ชายใช่รู้สึกว่าเจ้าเฉยนะครับ
อื
พอได้ยินประโยค
ม
ทำไม
นี้รู้สึกเจ้าชู้
อ๋อ
ต้องบอกคุณเป็นที่หนุนนะ
ทำไมต้องบอกถ้าเกิดมีผู้ชายมาบอกงี้อายไหมคะ
อ่าอายค่ะ
อ๋อ
ถ้าแฟนกันแล้วนะครับน่าจะบอกได้แต่ยังไม่ได้แฟนกันใช่ไหม
พูดไหมคะเป็นแฟนแล้วพูด <laughs> วันนี้แกล้งคุณทากะนะคะ
อ่าใช่ อ่า
ครับ
พูดไหมคะ
แฟนกันแล้วนะก็เคยบอกครับ
อ่ะดื่มน้ำดื่มน้ำดื่มน้ำ
อ๋อค่ะอ่า
เช็ดเหงื่อเช็ดเหงื่อ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ต่อไปนะคะประโยคต่อ
ต่อไปนะครับ
ค่ะ
ไป
普通に可愛いよ。普通に可愛いよ。
อ่า
ค่ะน่ารักน่ารักเป็นปกติน่ารักนะคะน่ารักเหมือนเดิมปกติ
ไม่เข้าใจ
ทำไมไม่เข้าใจภาษาญี่ปุ่นทำไมไม่เข้าใจอะคะ
ภาษาญี่ปุ่นใช่แต่ บอกบ่อยๆพูดบ่อยๆ普通に可愛いよอืม
แล้วรู้สึกยังไงคะ
และ แล้วไม่เข้าใจ
อันนี้ชมอันนี้ชมเหรอชมหรืออะไรอยากจะบอกว่าอะไร
普通に可愛いよ普通に可愛いよ
คือปกติสวนแสดงว่าเหมือนว่าน่ารักเฉยๆใช่ไหมคือความหมายมันงงๆนะคะแต่ก็
อืม
มีคนพูดใช่ไหมผู้ชายบางคนพูดใช่ไหมคะ
อืมไม่ผมไม่บอก
ไม่ใช่คุณทากะไม่ใช่คุณทากะหมายถึงว่าฮกกันโนฮิโตะ
普通อ่า 普通に可愛いよ
普通に
言う人いるんですよ
ถ้าเพื่อนกันนะครับผู้ชายกับเพื่อนใช่ไหม
อืมฝั่งผู้หญิง
ผู้ชายกับผู้ชายนะครับไม่ <laughs> คุยกับเพื่อนผู้ชายนะครับ あいつ普通に可愛くない
ค่ะ
อ๋อ
แบบนี้นะครับผู้ชาย
คืออยู่ในหมู่ผู้ชายไม่ผู้หญิงไม่อยู่แบบเหมือนว่าเรา
อืม
แอบพูดลับหลังเหมือนดูไกลๆก็คือพูดใช่ไหมคะ
อืม
อืม
แต่ถ้าสมมติว่าบอกผู้หญิงใช่ไหมครับ普通に可愛いよรู้สึกว่า อื
<laughs>
ม失礼
<laughs> เหมือนไม่มีมารยาท
ไม่มีมารยาทนะหรือเปล่า บางคนแบบ普通に可愛いเอ๊ะเขาหมายความว่าอะไร
ไม่ก็ว่าอะไรใช่
คิดแบบนี้ใช่ไหมครับ
งงไม่เข้าใจความ
ค่ะไม่เข้า
อ่า
หมาย
ใจความหมาย
อ่าไม่เข้าใจ
นะคะ
ค่ะใช่
อันนี้ก็คือเป็นคำพูดที่ผู้หญิงญี่ปุ่นฟังแล้ว <laughs> นะคะไม่ดีไม่ดีนะคะ
อืมอ่าอืม
ค่ะต่อไปนะคะ
ค่ะ
ต่อไปนะครับ一生かけて愛するよ
จะรักตลอดไปนะคะ
อืม
เป็นไงบ้างคะถ้าสมมติมีชายหนุ่มที่จีบถ้า
อ่าค่ะ
คาซึมิจังอยู่แล้วพูดอย่างนี้
ค่ะ อ่า付き合って長ければすごい嬉しいけど、最初はもう全部ダメ。
<laughs> ช่วงจีบไงมา
ค่ะ
ก็คาซึมิจังบอกว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมติว่าคบกันแล้วพูดอ่ะก็โอเคแต่ถ้าช่วงจีบนี่มาพูดอย่างนี้เรารู้สึก ไม่ <laughs> ไม่นะคะเพราะรู้สึกจริงจังเกินไปเพราะว่าคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบไม่ค่อยพูดคำว่า
อืมไม่ ไม่ค่ะ ค่ะ
ไอสเตรุใช่ไหม
อืม
ยิ่งถ้าเกิด ก่อนคบกันแล้วเนี่ย
อืม
มันจะดูจริงจังเกินไปเขาจะพูดคำว่าสกิมากกว่าไอสเตรุ
ใช่
อืมค่ะ
รู้สึกว่าน่าจะเบา
ค่ะ
เบาเบานะครับ
อ๋อเบ
<laughs> เบา
เบาเบาใช่
าๆโอ้ค่ะ
ๆไม่จริงจังนะคะ
ไม่เจอกันบ่อยใช่ไหมก็ยังไม่ได้รู้จักกันนานนะครับ
อ๋อค่ะ อืม
แล้วจะรักได้ยังไง
ยังไม่รู้ รักได้ยังไงใช่รู้สึกแบบนี้นะชอบก็โอเค
อ๋อ
ก็
รักก็คือ
ส่วน
รัก
รักเข้าใจแต่ว่าคือคนไทยอ่ะบางทีอ่ะยังไม่ได้คบกันแต่ก็รักแล้วอ่ะเข้าใจไหมคะคือคนไทยอ่ะเวลายังไม่ได้คบกันนะเรา
อ่า อ่า
อืมค่ะ
ก็ แอบรักสมมตินะแอบรักคาซึมิอย่างเงี้ยก็
ค่ะ
รักได้ไม่จำเป็นต้องคบกันแล้วแต่สำหรับคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะเป็นแฟนกันแล้วถึงจะต้องมีความรู้สึกนี้คือหาน้อยมากๆที่เหมือนคบกันก่อนที่จะคบกันแล้วพูดคำว่ารักนะคะ
อืม คำต่อไปนะครับ
ค่ะ
หัวเราะอะไร
ขอโทษนะครับไม่นะ
ทำไมหัวเราะ
ต่อไปนะครับ
ค่ะ
俺と結婚しようか。
โอ้โห
俺と結婚しようか。
ค่ะแปลว่า
<laughs> ยังไม่ได้แฟนกันใช่ไหม
แต่งงานกันไหมนะคะรู้สึกประโยคนี้ผิดหรือเปล่านะคือผู้ชายญี่ปุ่นนะคะบางทีพวกที่เขาแบบเจ้าชู้หน้าหม้ออย่างเงี้ยก็คือจะชอบมาแซวผู้หญิงเหมือนจีบอะค่ะเหมือนว่าเฮ้ยเก็บกงกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าทำตัวสนิทสนมเกินไปบางทีนะคนญี่ปุ่นก็จะรู้สึกไงคะ
ค่ะฉันคิดว่าผู้เล่นค่ะ
พูดเล่นไม่โกรธ
ผู้เล่น ไม่โกน
ต่อไปนะครับ髪の毛綺麗だね。髪の毛綺麗だね。
ผมสวยนะ <laughs> นะคะ สำหรับไมค์ก็เฉยๆนะเหมือนชมอะ
อืม
ไม่เฉยๆนะคาซึมิจังว่าไงคะ
อืม ค่ะดีใจค่ะแต่
<laughs>
อ่า ผู้ชายชอบผู้หญิงมากค่ะすごい女好きな男性だなって思います。
อืม
あんまり髪の毛見ないですよね、男性。
แสดงว่าจะต้องเป็นผู้ชายคาซึมิจังรู้สึกว่าจะต้องเป็นผู้ชายที่ชอบผู้หญิงมากๆสนใจในผู้หญิงมากๆเพราะปกติแล้วผู้ชายเนี่ยจะไม่ค่อยสนใจผมผู้หญิงเท่าไหร่แต่นี่สนใจแสดงว่าเขาใส่ใจนะคะหรอถ้างั้นประโยคนี้ก็โอเคนะคะโอเคไหม
ค่ะ อืมโอเคค่ะ
โอเคสำหรับคา
อืม
แต่ว่าถ้าเวลากำลังจับนะ髪の毛綺麗だね。
ซึมิจังโอเค <laughs> น่ากลัว
触らないで。
อย่าแตะนะคะคาซึมิจังบอกอย่าแตะนะคะ
แล้วแต่ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติแบบไปยืนใกล้เอาแบบว่ามีผู้ชายที่มาชอบคาซึมิจังเงี้ยมาอุ๊ยผมสวยนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อันนี้ NG นะไม่ได้ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะคะคือพูดได้โอ้ถ้าอย่างนี้โอ้ผมสวยนะ
ไม่ได้ค่ะ อ่า
ได้
ขอบคุณค่ะ
ผมสวย
มันแตกต่างกันมากนะครับ
<laughs> มันอยู่ที่วิธีการพูดนะคะแต่ถ้าไม่สนิทจริงๆก็อย่าพูดดีกว่านะคะ
ต่อไปนะครับ彼女と別れたばっかりなんだよね。彼女と別れたばっかりなんだよね。
ค่ะก็เนี่ยนะเพิ่งจะเลิกกับแฟน อยู่ดีก็คือมาไม่มีปรีไม่มีขลุ่ยนะคะมาข้างๆคาซึมิจังแล้วบอกเนี่ยเพิ่งเลิกกับแฟนคาซึมิจังรู้สึกยังไงคะ
รู้สึก ไม่มี 何も
ไม่รู้สึกอะไร
ไม่รู้สึกอะไร
ก็จะตอบว่า
かわいそうだねเสียใจนะคะ
<laughs> ก็เหมือนว่าเสียใจด้วยนะน่าสงสารนะแล้วก็
ค่ะน่าสงสารค่ะ
จบไม่มีอะไรใช่ไหมคะก็คือไม่
ค่ะ
work
ใช่อันนี้ก็
ไม่ดีใช่ไหมคะ
ไม่ผมไม่ชอบนะอะไรนะ
ไม่ชอบแต่ก็มีคนพูดนะผู้ชายไทยบางทีก็มีพูดนะเหมือนว่าให้ส่งสัญญาณอะสัญญาณนิดนึงว่าเนี่ยเพิ่งเลิกกับแฟนแหละทำนองว่าโสด
อ่า จำได้ไหมอันนี้นะครับอันนี้ NG นะครับ
ใช่
NG นะคะ
ห้าม
ห้าม
no good
พูดนะครับ
พูด
ห้ามพูดนะคะคำ
ห้ามพูดนะคะ
ประโยคเหล่านี้ห้ามพูดนะคะแต่หมายว่าผู้ชายไทยก็คงไม่พูดหรอกมั้งอันนี้คือเหมือนเรามา แนะนำมาสอนนะคะว่าประโยคเหล่านี้เนี่ยบางทีผู้ชายญี่ปุ่นที่เจ้าชู้หรือว่า อาจจะไม่ค่อยรู้ใจผู้หญิงเนี่ยใช้ประโยคเหล่านี้แล้วคือผู้หญิงเขาก็โหวตมานะว่าไม่ชอบ
เวลาของเราก็หมดแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืมติดตาม subscribe ช่องพวกเรานะคะที่ช่อง I love Japanese
I love Japanese
ค่ะแล้วถ้าเกิดมีใครมีคำถามอะไรนะคะ สามารถมา subscribe ได้นะคะ มาตั้งคำถามนะคะ ได้ที่เว็บอะไรคะคุณทากะ
www.ilovejapanese.org นะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ